สวัสดีค่ะนะคะใหม่ทรงค่านะคะ วันนี้ค่ะเนนจะพามาดูคุณพ่อนะคะเอ่อหว่านกะ
ปลูกต้นกล้า
บุตรต้นกล้านั่นเองนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เชิญค่ะ
นินินทำด้วยใช่ไหม
<laughs> กำต้วยกันแล้วว่าจังไง
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยทำไง
กาอะไร เออกาอะไรมันเป็นสัง อันไหนตื่นเจ้าเจ้ามามาถึงที่ไหน
อืม
แปดโมงกว่า
รู้เอาน้องที่ปุ่นมาว่านำนี่
เออได้เห็นแล้วนี่ตัว
อ๋อ เออเออ
ฮะ
น้องพ่อ
ไหนไหนกันนะ
แคบลองไงฮะแคบอ่อนเนี่ยยังปั๊มน้องเลย
เอายายีไหนกันนะ
มันเป็นสังถอดแขบลงก็ไหล กำกัน กำกันกันล่างขาก็ไหล
โอ้น่ารักเนี่ย
มันเป็นสังเอ้ย
ไม่ดูป่ะ
ลูกเจอ
น่าดูมันกันนะ
เห็นมันปะหอมอ่ะ
เออเออนั่นไง
คือมันเป้งๆกัน
อ๋อตัวอันเป้งๆอะไรตุ๊กๆอ่ะ
มันเดิมมันเดิม
คือมันเหลิมๆอ่ะ อ๋อน้ำขี้หมูแกเหรอ
ฝนตกอ่ะเนาะ
ฮะ
ฝนตกอ่ะ อารมณ์ดีน่ะตกแห้งแห้งกำเดียวอ่ะ วันไหนไปเจ้าตื่นมานะว่าอารมณ์มาในพวกเขาตั้งเหตุโยนะกะ
ว่าปีเขาก็แห้งอยู่
อ๋อกลางค่ำก็ตกแห้งอยู่วะ
ตั้งขำก็แห้งอยู่
ทำกับ
อ่า
แห้งแห้ง
เป็นมาไต่เข็ดน้ำๆกันเนาะ
ใจ
เปิ้นมีกบอ่ะเนาะ
มาอยู่ นั่นนี่เนาะ
เพราะว่าไม่เถาขยักกบนี่กันนี่ มันได้ว่าเป็นวันกระทาเนี่ยว่าโทษกระทาหาตาห้องก็ตาห้องก็ว่าเป็นคล้ายนี่จัง
เน้นๆ
ฮะ
เห็นมันปะหอมเขาหาหน้าเป็นเหลิมๆ
อ๋อ
ของของน้องเหลิมเลย
ตามมันเสียอ่ะของตา
ต้องแม่มันสตาร์ทแข็งเลยนะอ๋อ
เนี่ยตามตามหมดเลยอ่ะ
สตาร์ทลนสตาร์ทป้อนเนี่ยสตาร์ทคอนเดิมเดิม
ตามตามหมดเลยอ่ะมันประกาศเดิมเหมือนปลาหอมอ่ะ
อ๋อ
ต้องมองเข้าก่อน ไม่ไม่นะมันเริ่มแต่ก็มันก็เริ่มแล้วแก จ่ายไม่เคยแต่อะไรก็
ใหม่ๆมอตัวเราไม่เดิมเลยนะ
แต่เนี่ย กำกำเดิม
แต่ข้าวพอเป็นไรมาขายของไหนมาอย่างมาขาย
กบอ่ะ อ๋อ
ฝนตกในเปิ้นตั้งกระไต่เดียวโยนอเปิ้นดูเอานำใส่หน้ากันโยนอ
อืม
ตั้งเฮานำมาลาเนาะ
น้ำมะลาเนาะ ตึงเป็นน้ำมะน้ำน้ำนี่
น้ำบนน้องเนาะ
ใจอ่ะ ตึงกัดเต่าอ่ะเนาะ
เออตั้งกระเตาก็เปียวอ่ะนี่
อืม
หายตั้งไปมันเป็นได้ฮักนี่มันได้ฮักของกอกเนี่ย
เออน้ำเป็นน้ำ
ตรงตกกำเดียวเนาะ
นาโลก็ นาโลทางนั้นอ่ะ อันเขาทำได้ฮัก
โมอันนั้น
หมออยู่
คือมันเหลิมเหลิม จังมีปิงหมดเนาะ
มีไง
โก
ถ้าปีนี้มันดูเป็นน้องเขาเขาเป็นต้นมากกันนึงแก ว่าเป็นน้องอ่ะ
อืม อันนี้ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมคะ
ครั้งแรกในครั้งแรกในชีวิต
<laughs> เราเราต้องทำดูเนาะ
ใช่ค่ะ
จะได้รู้ว่ามันยากยาก กว่าจะได้เขามาเม็ดหนึ่งนี่
อันนี้มันจังสื่อกันนี่
อยู่ทำไมไม่เอาหมวกมาด้วย
เจ้าฝนตกไหมกะ
เออ
จูว่าโอ้มันในในแลดออกโยไหนเพราะว่ามันตกแห้งนะปันเตีย
แต่ว่าตี ตีไหนทำฝนตกนอ
เริ่มตอกนอนหมดเลย
เออ
ที่ไหนฝนตกแอะ
มองไหนเห็นง่ายวะนะ
ดีเลยก็รู้เนาะ
แลดสำออกแห่งกันนี่
ยาวอ่ะ โอเค
อ่ะ อ๋อ
แต่เนี่ยคันตอกไอ้มันยิงเลยอันเขาซ่าเอาแค่อันโหตั้งทางไอ้ก็ขัดจำ
อ๋อเออเนาะ
เออ ฟ้าในอันเจ้าเป็นเมื่อวานนะมีเออทางไปตั้งเฮานั้นนั่น
มันมีตังไปอะไรอ่ะเนาะ
ทางไปมันมันที่หน้าพอเดินหน้าเดินซ้ายไปถึงเลยซอง
ใช่
ในฟังปริกัดอันนั้น มาเลย มาจมเลย ใส่กำลังกี่เห็ดกำเลย ที่เทคในมันอยากจะกันเนาะ
นี่ยัง
อ่ะ
เอา
มันก็ใส่
ถอกเนื้อท้องแล้วก็เอามาใส่ผักนี่
ไรอ่ะท็อกก็ไรอ่ะ <laughs> เอาอีกหนึ่งแก อันนี้คือข้าวเปลือกนะคะ ที่จะเอาปลูกเนาะ ข้าวเปลือกที่เอากะเพราวานถือมันเป็นต้นกะ มันก็มีหักกันนี่ข้าวเปลือกมันมีหักอ่ะ อ๋อ อ๋อ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะ ครั้งแรกในชีวิต พาวกันจะไหนกันเนาะ เอกับอินเยอะ <laughs> มันมันป้อไหลเตอเนาะ
อืมช่างผมมีทำอะไร
กำก็ไม่ใส่ตึงหลังแทงได้น่ะ
เออ
อันไหน มันก็เหตุให้ปอกเลย <laughs> โอ้ มันกะกระจุกอยู่ตีเดียว มันกระจุกอยู่ตีเลียวไง มันเป็นสังเรากั้มก็มีตั้งหลังมันขึ้น
มันหาออกเป็นหมูเป็นหมูแล้ว
เออดิหนอให้เขียน
ใจอะเล็ดมันออกในแค่นอิน ว่าจะมาช่วยนะคะแต่คิดว่าน่าจะมาทำให้พี่เขาเสียเวลามากกว่าเนอะพอแล้วเนาะ ทำไมไม่ใส่รองเท้ามา
ก็ถ้าว่าใส่รองเท้านี่ก็มันตีลมอ่ะ
มันลื่น
มันลื่นอ่ะ
โอเคไหนเรากลับไปรอที่หนองแล้วเนาะ
แต่เออ ในบนพาวในบนพาวนี่กันนะ
เออก็เจ๊ทำไม่เป็นอ่ะ มันก็ออกอยู่แหละเหอะแต่ว่ามัน
ออกอยู่แต่มันติออกเป็นจุกเป็น
กระจุก <laughs> เป็นกระจุกเป็นกระจุก <laughs> เมื่อไปที่น้องค่ะ
จุกเป็นจุกเลย
<laughs> อยู่ขับรถยังไง
มันขำลมอ่ะ
<laughs> ขำลมอ่ะ
เพราะว่าเมื่อในฝนตกจ้า
เออเออ
ลมมันน้ำเลยมันขำลม
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปกัน
อุ้ยมันไหลปีลงกันปีลงกัน
ฮะ เอาลงอีกแล้วเหรอ <laughs> หนังยัง
นั่งยังถึงวินาที
ลงไงเข็นเอาแล ลงเข็นเอาสิ เจ๊เจ๊หิ้วของหนักไว้อะ
เฮ้ย กันเนอะ
นี่ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ตั้งใจ
กากันเลยเดี๋ยวเจ๊เจ๊เดินเดินไปตามข้างหลังเดินตามไป
โลมันค้ำเราไหม เดี๋ยว
ลอยลอยลอย ขับทางต้นหญ้าได้ไหมล่ะ
อะไรอยู่กัน
ขับทางต้นหญ้า
อะไรอยู่อะไรอยู่
ขึ้นแล้วเนอะ
อืม
ทำลงตั้งไหนแส
ลงทั้งหนาวเลย
เออ
มันมันหยาบ
มันเป็นตั้งน้ำไหลอะเนาะ
อืม
น้ำฝนไหลอะ มันเป็นตั้งน้ำฝนไหลอะ
ตั้งในกอดถามว่ามีเพิ่มไหมก็สำมึน <laughs> อิดอิด
มือนะ อยู่ต้องเอาขาเต่าเจ้ามา
เออ
เน้นๆต้องเอาเท้าอ่ะเอาขาเต่าจอมเต่าจอม
ใจยอ พยายามกาอยู่
โนไม่สร้างในสงสัยอีโปมาขุดกาสมว่า <laughs> ไอ้ โอ้ย
อืม
แมลงบินเข้าตา
แมงทองไง
อืมอืมใจแมงตัวใหญ่ ว้าวสีต้องฟางงาม ต้องกลุ่มเป็ดเจ้าในติกาเลยในเป็ดเป็ดหันหันใน
เป็ดมันลุยนะ
นำห้องยังไหลเตอ โอ้หันยังสามตัวไก
โอ้โอ้
เอาทำไมหันเหลือแค่สามตัวเองอะ ฮัลโหลตัวอ่อนๆเน้นๆมาจับปลาใส่แล่ ปลามันตกตั้งแต่อะ
โอ้น้ำกันขึ้นขึ้นเนอะไปปบตามมือ
ฮ่า มันตกตั้งแต่ โอ้ไหลน้ำเนาะ
อืม
วานแหปอกหนึ่งปอกหนึ่งก็ไหลน้ำ
มันกันไหนเขาขายเตย
โอ้ย
เขาเปิดเป็นกับว่าน่ะกำปังมือนั่งขึ้นจุดๆกำเนอะ
ทำวงเงียบในทำวงเงียบนำไหลกันในก็เงียบตัวนี้
เงียบโหมันจังใจ
เออมามามานั่ง
โอ้โอ้โอ้ ปักมือ น้ำปักมืออ๋อ นี่สั่งสามสี่ตัว
กำกำ
เออนั่งย้ำหน่อยไหมล่ะฮะ เออไม่ย้ำไหนไหนย้ำปรุงไหนหมายของมาตั้งไหนแก กำเจ็บปล่อยก็ได้
เราปลาอ่อนน้ำกินเนาะ
ปลามันตัวหน่อยอยู่ มันตัวใหญ่เตอ
ไปนำหองมันในห้องไหนคอ
อ่ะ น้ำห้องก็แทงอินก็ไรว้ายปลาตัวก็ตั้งแต่สองตัวอ่ะ
เออไม่ทางก็ใกล้กูแค่เจ็บ น้ำมันน่ะ
อ่ะไม่ออกมาทำปลาเลย
อ่ะ ออกมาแฮมปลา
ไหนเมื่อทำปลาเนี่ยมาตั้งลงมา
เอ่อ หลังจากที่หว่านกลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เฮา ทำกับข้าวเนาะเลี้ยงญาติพี่น้องที่มาช่วยเนาะ
ใช่อ่ะ
พี่จะตำหมักพริก ตำหมักพริกปีพริกเกลือปลา
อ๋อ
เพราะว่าพ่อเมื่อกี้ไปหว่านปลาแล้วก็จะทอดปลาเลี้ยงทำกับข้าวเลี้ยงญาติพี่น้องที่มาช่วยเนาะ พริกเขาลัง <laughs> พริกเอาจีอ๋อ
ปลาเป็นปลาหน้าขาวมาปล่อยนี่กัน
แล้วก็ ตำ
เออ
พริกเขาลัง
อันไหนปลานี้เนี่ยนุ่มโลเก้าเข้าปลาตาแรงอ่ะ
หมักพริก ตำหมักพริกก็คือเราจะทำกับข้าวเลี้ยงญาติพี่น้องที่มาช่วยหว่านกล้าเมื่อกี้เนาะ มีมามีมาช่วยเรากี่คนนะ สามสี่สี่เนาะ สี่แล้วก็มีพ่อแม่ก็ห้าหก เราก็ซื้อของหวานมาด้วยนะคะมาเลี้ยงเขาเนาะทำงานเหนื่อยๆ <laughs> ทำกับข้าวนี่ต้องยกให้นินๆอ่ะ
กับข้าวนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีนี่ มีปลานะคะ
ปลาโค
ปลาโคแล้วก็เนื้อไก่เนื้อไก่โคแล้วก็เนื้อไก่อุบ
ไก่โค
แล้วก็ไข่เจียวไข่ลาวโค
ไข่เจียวทอด ไข่ดาวเนาะอ่ะอายกัน
ใช่ค่ะ
อาเลี้ยงญาติพี่น้องที่มาช่วยหว่านกล้า
เนี่ยทำไงถึงมาเอาไตมาขาละ
<laughs> ก้ำกระตักเข่ามา
อาลูก
<laughs>
เนื้อไก่ก็มี
อ่า
ในไก่ก็มีเนาะกินน้ำน้ำหน้า
กำทำมันได้เขามาส่งเขา
เออ
กินหวานหวานค่ะ
เกินแซดมาว่าทั้งปอกหนึ่งว่าว่าเมื่อในจังดิมาเนี่ย
เอออะไรอยู่อะไร
อ่ะ
ค่ะสวยกันละ
เก้าต้องขอ
ห้านั่งยังไรวะ
อืม
อาเราเสียเด็กบอกเลยค่ะ ปีเคยปีเคยบอกกำหน้าเคยหน้าเคยเขาทักสองวันก็จัดการเลยนะเนี่ย
ซื้อของหวานมาเลี้ยงเขาด้วยนะคะทำงานเหนื่อยๆกินของหวานอร่อยเนาะ อันนี้นินๆไปซื้อในตลาดมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ไปลงนาไปดำนามาอันนี้
<laughs> ยังแล้วออกแล้วนะ
เพราะว่ามัน กางเกงมันยาวเนี้ยพับพับพับขึ้นก็เอาอย่างยึดมัดมัดมัด
ผมเนี่ยแถมขันในโมไปน้ำมาในโมจำสิกะ
ของหวาน
ของหวาน เอามาเลี้ยงเขา
เอามาปั่นหนึ่งเอามาผิด
อ่ะไป
เหมือนเงาเนี่ย
นินนินยกไปเลย
โอ้ขักเนี่ยมาเหมือนต้อง
อร่อย
ก็วางขยะ
กินกำเร็วรอปะหอม กินหวานหวานค่ะ <laughs> กินหวานหวาน
มานั่ง
เอากินค่ะอ่า
ค่ะตอนนี้นะคะนินก็ได้นะคะปลาค่ะเดี๋ยวเอาจะเอากลับไปฝากคุณยายนะคะเพื่อที่จะให้คุณยายเนี่ยทำปลาอบนะคะ
ชอบกินมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณยายจะชอบกินปลาอบนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็นินกับพี่นี้นะคะก็จะกลับแล้วนะคะค่ะก่อนที่จะไปค่ะทุกท่านค่ะก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจนะคะที่จะเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะก็คือกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ใส่ผ้าสิ้นแล้วเหรอ
ไปเออมันใหม่โอ้
แดดร้อนเนาะนุ่งผ้าสิ้นเพราะเราขับมอเตอร์ไซค์ โอเค <laughs> นุ่งผ้าสิ้นแบบง่ายมาก
มันก็คือแบบ
อ๋อปลาหา
ปั๊มกินอะไรสิ
โอเคลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะช่วยกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ